มา
กินข้าวหน่อยกินข้าวหน่อยอ่ะ เอาป้าบอกเอาหลอดให้หน่อยเอาหลอดให้หน่อยเอาหลอดให้เขาหน่อยแม่อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งยก
หมดขวดแล้วเนี่ย
ได้ก้นขวดเอง
ก็มากินหมดแล้วอ่ะ
พอแล้วหมอไม่ให้กิน เอาขอขวดเอาที่หลอดให้เขาหน่อยเอาไม่ให้ยกนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
สะดวกแบบนี้
เบาเดี๋ยวเมา เดี๋ยวเมาเย็นเย็น
เนี่ยหมดเกลี้ยงไม่เหลือ
หมดขวดเนี่ย
ไหมล่ะ
เนี่ยเหลือก้นขวดนิดเดียวเอง
เออ
แม่เป็นโรคไตเขาจำกัดการกินน้ำ
ก็ได้แค่
เออจะได้อยู่กับลูกกับหลานนาน
เนี้ยขอกินอีกหน่อยสิ
อ่า
วันนี้
ๆอ่ะ
วันนี้เจนน้อยมาเต็มนะพี่บอกก่อน
ทำไมคืออะไรวะ
ออกมาบอกอยากกินกาแฟ
เนี่ยมาเต็มนะวันนี้หนูบอกเลย
<laughs> เหรอ
แต่ก็ไม่ได้กิน
นอนเยอะนอนเยอะเอาให้กินให้กินหน่อยให้เขากินอีกหน่อยอ่ะสงสารเขาอ่ะให้
เอากินขวดนี้ให้หมดมะเดี๋ยวกินพร้อมยานะ
สงสารเขาน่ะเขาปกติเขากินน้ำเยอะอยู่แล้วอ่ะ นี่ซื้อเป๊ปซี่ให้แล้วเดี๋ยวกลับไปรอกินเป๊ปซี่กินน้ำเปล่าน้อยๆเข้าใจไหม
นะ
อ๋อ ดีดีดี
เพราะเป๊ปซี่ที่บ้านหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ผิงสั่งเดี๋ยวให้กินไหมเป๊ปซี่อ่ะ
เออ
เย็นๆกินน้ำเปล่าน้อยๆเดี๋ยวคืนนี้กลับไปเดี๋ยวป้อนให้กิน
เอาจานใหม่แปะมา เราจะได้แบ่ง
กินเปล่า
กินไม่กิน
เอออยากกินเนี่ยเห็นแล้วอยาก
เก็บก่อน
อ่า
ไปหมด
กิน
เย็นเจี๊ยบเลย
ใครจะมากินนะ
แล้วเราจะกลับหรือยังไง
เราจะกลับ
ยัง ขายอยู่บนรถโชว์อยู่
โอ้ย เนอะอยากกินเนี่ย
กินน้ำเปล่าไปก่อนกินน้ำเปล่าไปก่อน
เอามากิน กินอันนี้
เดี๋ยวพี่เอาถ้วยมาให้
ดูดไปก่อน
มันจะหล่น
สั่งแกงจืดไปให้สั่งกะเพราไปให้อ่ะนะกินข้าวไปก่อนแม่
มีกะเพราด้วยเหรอพี่
เออ
มีสเต็กด้วยเออไม่มีไม่มีไม่มี
นี่ไง พี่เปิ้ลกำลังไปเอาถ้วยอยู่
อ่ะเอากินหน่อยนะกินให้หมดนะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอมานะได้ไหมเดี๋ยว
เออ
เป็น
เป๊ปซี่ให้กิน
จาน
เอาป่ะ
ถ้วยถ้วย
กินน้ำเยอะเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้
เออ
เข้าใจไหม
เออ
หมดขวดแล้ว
กินหน่อย กินปลาเยอะหน่อยคุณแม่
เออ
ปลาให้ทั้งตัวเลย
เห็นใครคิดถึงอะสิ
ต้องกินข้าวขาวนะกินข้าวแดงไม่ได้นะ ดูเขาบางที
มันเป็นขาวๆอ่ะพี่
ข้าวกงข้าวกล้องไม่ได้เออสี สี
ก็ไม่มีข้าวไม่มีข้าว
เออ
เขาก็กินข้าวขาว
โอเคโอเคเขากินหน่อยนะ
กินไม่ได้
เดี๋ยวสั่งเป๊ปซี่ให้แม่
เออเอาเป๊ปซี่มากินหน่อยเลย
กินเยอะๆอ่ะเดี๋ยวให้น้องไมค์กับเปิ้ลถ่ายรูปมานะ
เอาปลาให้ทั้งตัว
นะ ได้ไหมกินโชว์ลูกหน่อย
ฮะ
เอามันเด็กไงอันนี้
ไม่เป็นไรให้แกตัดเอง ฝึก เอามากินโชว์ซิกินโชว์หน่อย
นี่มันอะไร
ปลาแซลมอน
ปลาปลาปลา
เขามีต้มจืดเต้าหู้ด้วยไหมเหรอเขากินเต้าหู้หน่อยนะกินเต้าหู้ได้นะ
ไปแล้วกินแล้วต้มจืด
กินไปแล้วแกกินข้าวหมดถ้วยไปชามหนึ่งแล้ว
อ๋อโอเคโอเคอ่ะกินปลาหน่อยอ่ะ
เอามากินโชว์หน่อยกินปลาโชว์
กินปลาหมดเดี๋ยวเอาเป๊ปซี่ให้กินอ่ะ เอาไข่เจียวไหมเอาไข่เจียวไหมเดี๋ยวให้ป้าทอดให้เอาไหม
ไม่เอา
มีไข่ดาวแล้ว
ไม่เอาเหรอ
ไข่ดาว
มีไข่ดาวแล้วค่ะ
ไข่ดาว
ไข่ดาวอ่ะไข่ดาวกินไข่ดาวอ่ะ กินเดี๋ยวถ่ายรูปมานะ นะเดี๋ยวให้เขาเข็นไปดูสวนหน่อยดิเปิดสวนหน่อย
เรารู้เราเห็นแล้วเห็นไหมนะเขาบอกว่าป้าไปเอาข้าวที่มาให้เรา เราก็ร้องไห้เราก็บอกแล้วเราบอกพูดกันหน้า เราให้เพื่อนฟัง
เอาโทรมา